ดี๋ยวผมดึงให้ดูครับ มันจะเป็นหัว Air Fox ที่เป็นก้านนะครับ นี่ฮะ
อ๋อเป็นแบบนี้
ตัวนี้เป็นแบบจัมโบ้เลยใหญ่สุดละ8ทิศทางนะครับ
อ๋อเป็นไงครับมันไม่ใช่ซิลิโคน
ก็เนี่ยแหละครับ ก็คือตัวที่บอกก็คือ
ครับ
บางท่านหลายท่านก็จะวิ่งมาดูตรงนี้ว่า ทำยังไงให้มันอยู่ นะครับ วิธีการ
เพราะ ว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยมันน้ำมันจะเข้าตรงรอยต่อนี้เนาะ
ถูกต้องครับหนึ่งวิธีแรกเลยก็คือเราพอหลังจากเราฉาบข้างล่างแล้วครับมันจะต้องมีการยิงประกบน็อตอยู่แล้ว
ครับ ใช่ ครับ
มันเพื่อให้มันเป็นวงกลมยึดไว้
ครับ
โดยการถ้าจะยึดกับตัวนี้มันไม่มีตัวผู้รองรับ เราก็ต้องใช้ไม้หน้าสาม ใช่
อย่างแรกเลยบ่อนี้ก็คือเป็นเมทัลชีท
เป็นชีตหลังคาบ้านที่เรามามุงกันนะครับ ก็คือเราจะต้องไปทำการสั่งที่โรงงาน เพื่อจะให้โรงงานดัดโค้งนะครับ ให้เป็นทรงกลมนะครับ
ไซส์นี้เท่าไหร่ครับพี่ไซส์นี้
ไซส์ที่เห็นก็คือ6เมตรไซส์นี้ 6 เมตรนะครับ
ไซส์นี้ 6 เมตร 6 เมตร4 เมตรนี่เราเลือกได้ใช่ไหมพี่
เราเลือกขนาดได้ว่าเรา พื้นที่หลังบ้านเราเท่าไหร่ที่เหมาะสมสามารถสั่งตัดได้ ให้โรงงานดัดโค้งได้ตามขนาดนะครับ
อย่างบ่อนี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เมตร ใช้แผ่นเมทัลชีทยาวขนาด
แผ่นเมทัลชีทเนี่ยด้วยความยาวที่ส่วนใหญ่ คนที่สนใจเนี่ยจะถามความยาว เราไม่ได้สนใจนะครับ ไปบอกกับทางโรงงานว่าเราต้องการเป็นทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางแค่นี้เดี๋ยว
อ๋อ
เราไม่ต้องไปนั่งคำนวณ
ทางโรงงานจะคำนวณให้เราเอง เราไม่ต้องไปคำนวณเนี่ยเราไม่ต้องปวดหัวเลย
ครับเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของรอยต่อตรงนี้เนาะ
รอยต่อ ใช่ครับ
มันจะเขาจะต้องเผื่อมาให้
เพราะมีบางท่านนะครับ วัดว่าจะต้องห่างกันเท่าไหร่ไม่ต้องไปซีเรียส
เขาจะจัดการเอง
อืม
เดี๋ยวทางโรงงานจัดการเองครับ ว่าเขาจะต้องคำนวณเพราะบางบ่อตามขนาดจะไม่เท่ากัน
เนี่ย ครับ รอยต่ออยู่นี้นะครับอย่างตรงนี้ก็ที่เห็นอยู่นี่ประมาณ40เซน50เซนนะครับ
เนาะสองข้างมันก็ไป
เนาะ ใช่แต่พี่บอยบอกว่าไม่ต้องไปคำนวณนะครับให้โรงงานเป็นคนจัดการเอง
ใช่ครับ เดี๋ยวโรงงานเขาจะจัดการให้เราแค่บอกเราต้องการเป็นวงกลมทำไงก็ได้ให้เป็นวงกลมตามเส้นผ่าศูนย์กลางที่เรากำหนด
ครับ
นะครับ
แล้วก็คำถามว่า ทำไม เราไม่สั่งเป็นแผ่นยาวมาแล้วเราก็มางอมาโค้งเอง
ไม่ได้ครับ
ครับ
<laughs> ไม่ได้นะ
ไม่ได้เนาะ
ทำไม่ได้ต่อให้โรงงานโค้งดัดให้แล้ว เราไม่ควรม้วนมานะครับค่ามันไม่คืนนะครับ มายังไงให้มาอย่างนั้นนะห้ามงอเด็ดขาดนะครับ
อืม
ก็คือมันก็จะมีต้นทุนเรื่องค่าขนส่งเพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ
แต่มันก็คือสิ่งที่ควรจะทำ
ควรจะต้องส่งมาเพราะว่ารถกระบะธรรมดาที่ไม่สามารถบรรทุกได้เรา อย่างผมเนี่ยเอารถ10 ล้อขนมาเพราะความโค้งความสูงครับ มันต้องใช้10 ล้อเลย
อันนี้เป็น เมทัลชีทความหนาประมาณ
0.43 ครับ
0.43
สี่สาม
ใช่แล้วก็มีเคลือบกันสนิมไว้ด้วย
อ๋อต้องบอกเขาว่าให้เคลือบ
ใช่ครับเขาเคลือบให้เราอยู่แล้วครับ
ราคาก็จะ
ก็จะสูงขึ้นมา
สูงขึ้นมา
ก็คือพูดง่ายๆถ้าเป็นรถก็เป็นตัวท็อปเลย
อ๋อ
อืม
เราเลือกตัวท็อปเลย
ตัวนี้เราต้องสั่งให้เขาเคลือบมาด้วย
ใช่ครับ
ด้านนอกมันก็เคลือบ
ตัวหนาที่สุดเลยเหรอครับพี่
หนาสุดเลยครับ
43
43
45
มันจะไม่ได้ว่าบางทีก็มี47ผมจำไม่ได้แล้วคร่าวๆประมาณนี้ 43 ถึง47 ใช่ครับ
อ๋อแต่สี่สี่ขึ้นเนาะพี่เนาะ มันมี03 04
ก่อนที่เราจะสั่งเมทัลชีทมาเราต้องเตรียมพื้นที่ยังไงครับ
ใช่ใช่ อย่างเดิมตรงเนี้ย มันเป็นร่องน้ำที่เป็นน้ำซับ ผมก็จะไถที่กันให้เรียบเลย แล้วก็ด้วยดินตรงนี้มันนิ่มครับ เราก็เลยทำการปูซีเมนต์ปูเทพื้นปูนทั้งหมด
อืม
ก่อนเลยครับ กว้างยาวเราคูณเราต้องการ4บ่อบ่อละ6เราก็เป็นเผื่อเป็น7ออกซ้ายขวาด้วยครับเป็น7คูณ7เพราะบ่อมันแค่6คูณ6
อ๋อนี่คือการเตรียมพื้นที่
ก็เผื่อให้ก็เราคำนวณเลยครับแล้วสุดท้ายแล้วก็วางมันก็จะพอดี
เทพื้นหนาเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนาประมาณ10 เซนครับด้วยพื้นของผมมันนิ่มไงแต่ถ้าบ้านใดที่เขามีพื้นที่แข็งแรงอยู่แล้วครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องเทตรงนี้ก็ได้นะครับก็เทเฉพาะตัวบ่อก็ได้มันจะได้ไม่สิ้นเปลือง
อืม เมื่อกี้ผมถามพี่บอยครับว่า ผมเคยเห็น เมทัลชีทมันสูง1.20 เมตร พี่บอยแนะนำว่าตัวนั้นน้ำหนักมันเยอะแล้วพี่
ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะขึ้นอยู่กับแรงดันอากาศด้านล่างที่จะดันขึ้นมาครับความลึกเพราะเขามีความลึกละ
อืม หมายถึงมันจะเกี่ยวเนื่องกับปั๊มออกซิเจน
ตัวเติมอากาศใช่ครับ
โอเค
ถ้าปั๊มแรงๆโอเคได้คุณเอาแรงมาแรงเติมอากาศดันถึงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเอามาแล้วปั๊มไม่ถึงอากาศก็ไม่ขึ้นครับ ด้วยความลึกของเขา
ตัวนี้เป็นแผ่น80
อันนี้80 เซนครับมาตรฐาน
เราอาจจะเสริมตรงนี้ขึ้นมาได้อีก
ใช่ครับอยากสูงแล้วก็เสริมเอา
10 20 นะพี่เขาแนะนำว่าอยาก
นะครับ
ก็คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เมทัลชีท
ได้เม็ด
ไม่ได้วางอยู่กับพื้นปูน
ครับ
นะครับวางอยู่กับตัวที่เราเสริมขึ้นมา ซึ่งพื้นที่ ของพี่บอยได้ทำการเทให้พื้นมีความลาดเอียง
ครับใช่ครับ
นะครับใช่ไหมครับ แล้วก็ พี่บอยมีโจทย์ด้วยว่า พื้นบ่อต้องการที่จะให้มีความลาดเอียงเพื่อที่จะให้น้ำมาออกในฝั่งที่
ด้านข้างใช่ครับใช่ครับ
น้ำออกด้านข้าง นะครับก็เพราะฉะนั้น การเทพื้นกับการตั้งขอบบ่อให้ได้ระดับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
ครับ ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกัน
ไป อยู่ที่ว่าแต่ละท่านอาจจะเป็นสะดือบ่อก็ได้
ครับ
ไว้ตรงกลางให้น้ำ ดูดเดนของเสียออกตรงกลางหรือว่าไว้ตรงริมก็ได้
ครับ
คือบ่อแบบนี้มันสามารถประยุกต์ได้โดยที่ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ใช่ครับ
ก็ อย่างทางเราได้ไปเห็นแบบสะดือมาแล้ว
ครับ
ใช่
แบบตัวนี้เนาะซึ่ง สรุปได้แล้วว่าใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกัน
ซึ่งฟังดู การทำสะดือบ่อก็น่าจะมีต้นทุนที่สูงกว่าอีกเล็กน้อย
สูงกว่าไหมถามว่านิดเดียวไม่ต่างกันครับ แค่วางท่อยาวขึ้นไปแค่นั้นเองท่ออาจจะยาวกว่าริม
วางเข้าไปในบ่อ วางท่อเข้าไปในบ่อ
ครับเพราะอยู่ตรงกลางท่อต้องยาวมาถึงด้านข้างไงครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือเขาอยากให้ไอตัวท่อนี้มันวางฝังอยู่ในพื้นปูนด้วย
ถูกต้องก็คือแค่วางท่อแค่นั้นเองครับ แค่นั้นเอง
โอเค
ใช่
แต่ก็คือวันนี้เรามาดูตัวอย่างของการที่ทำออกด้านข้าง ไม่มีปัญหา
ครับ
ใช่
ไม่มีปัญหาครับเพราะหนึ่งการเลี้ยงระบบ
แล้วก็
Biofloc เนี่ย ค่าของเสีย จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีมากเลย
ครับ
อย่างที่กังวลกัน
ครับ
นะครับ เลี้ยงแรกๆอาจจะเข้าใจว่าขี้ปลาจำนวนอย่างบ่อเนี้ย1,500ตัว ปลาหนึ่งตัวขี้ออกมาเนี่ยมันจะสะสมเป็นขี้ปลาเป็นโคลนอยู่ข้างล่าง
ครับ
ด้วยความที่คนไม่เคยเลี้ยงนะครับ
ครับ
แต่พอจริงๆเราถ่ายน้ำดูเนี่ย มันไม่ได้มีแบบนั้นเลยครับ
ครับ
มันก็เลยเรื่องคลายกังวลว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวกรองอะไรเยอะ
ครับ
จากแรกๆผมอาจจะเอาตัวกรองมาทดลองดู มันก็มีขี้ปลาขึ้นมาบ้าง แต่จริงๆก็ไม่ได้เยอะครับเราก็เลยเอาตัวกรองออกไป เพราะว่าหนึ่งการใช้มอเตอร์ดูดขึ้นมามันก็เป็น
ต้นทุน
พลังงานต้นทุน
ครับ
ก็เลือกที่เอามอเตอร์ออกไป ก็ใช้งานปกติแบบนี้มา
ขอถามอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พอดีเราเคยเห็นในคลิปโซเชียลก็มีเนาะแล้วก็ลักษณะ
ครับ
เมทัลชีทแบบนี้แล้วก็ใส่ผ้าใบด้วยทำไมพี่บอยถึงไม่ใส่ผ้าใบครับ
เนื่องด้วย เท่าที่ผมไปดูงานแรกก่อนที่จะก่อสร้างครับเราได้ไปทำการเดินตลาดพูดง่ายๆดูราคาสินค้าว่าเราควรทุนทรัพย์ในกระเป๋าเราเนี่ยมีเท่าไหร่
อ๋อ
พูดง่ายๆทุกอย่างครับเราต้องการของดีอยู่แล้วทุกคนต้องการดีอยู่แล้วแต่ว่าทุนในกระเป๋ามันไม่เอื้ออำนวยแล้วกันฮะ
ครับ
ผมก็เลยเลือกตัวนี้ซึ่งเป็นต้นทุนที่ต่ำที่สุดแล้ว
ครับ
ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วว่ามันจะสูงกว่านี้แน่นอนแต่ว่าสูงเท่าไหร่แล้วแต่ละท้องถิ่นแล้วกันนะครับ
ครับ แล้ว ถ้าอย่างนี้แสดงว่าบ่อมันก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นสนิมสิครับพี่
ใช่ครับเพราะว่า อย่างตัวมันชีตเองก็มีอายุการใช้งานประมาณ3 ปีอย่างผ้าใบก็5 ปี หรือว่าบ่อปูนอันนี้อาจจะยาวๆเลยอยู่ที่ทุนทรัพย์ของท่านเลย
ครับ เอาอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่ามัน3 ปีเราต้องเปลี่ยนบ่อใหม่เลยครับพี่
ก็อยู่ที่ว่า อาจจะมีการตัดบ่อทิ้งแล้วเอามาลงใหม่หรือว่าเสริมด้วยผ้าใบ
อ๋อผ้าใบใส่
เป็นแผ่นที่สองไป
ข้างในไม่ให้น้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะรู้ได้ไงครับว่ามันจะไม่ไหวแล้วก็คือมันจะรั่วของมันเอง
ก็จะการที่เป็นสนิมเดี๋ยวให้ขึ้นขอบมาเองครับ
อ๋อ
เพราะตอนนี้คือมันเป็นคราบอาหารปลาหรือว่าตะกอนที่มันติดอยู่ปลาก็จะไปเล็มกินอยู่แต่พอมันเป็นสีแดงอ่ะเราก็จะเห็นเลยเพราะเรามีการตรวจตาทุกวันอยู่แล้วทุกอาทิตย์มีการวัดค่าน้ำเราก็ดู นิสัยปลาอาการปลาหรือว่าความผิดปกติของบ่ออยู่แล้ว
ครับ
เราก็จะเห็นบ่อนี้เราสามารถเห็นทุกอย่างได้
ก็คืออย่างแรกมันจะเป็นสนิมก่อนแล้วสนิมค่อยกินแล้วถึงผุ
ใช่ครับแค่ถ้าแดงขึ้นมาเราเห็นแล้วแหละเราก็ควรที่จะเอามาเติมละ
ถ้า พอถึงตอนนั้นเราก็เอาผ้าใบมาใส่ทับได้เราก็ยังใช้งานบ่อนี้ต่อไปได้
ใช่ครับ คือแผ่นสำรอง
ครับ
ก็พอผ้าใบลงก็ใช้ต่ออีก5 ปี นะครับ
โอเค
ระหว่างนี้เราก็ยังสร้างรายได้ได้อยู่ เก็บตังค์ก่อน
จริงๆ กว่าจะ ลงผ้าใบเนี่ยน่าจะกำไรหลายรอบนะครับ
ก็คืออย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาเนาะเราก็เหมือนกับว่าเราลงทุนครั้งแรกยังไม่ต้องสูง
ครับ ถูกครับ
เราก็สร้างรายได้ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
เรื่องใช่ผมเห็นข้างบนมุงทึบเลยไม่ให้ฝนลงเลย
อ่า อ่า
กับข้างล่างที่ไม่ได้มุงทึบเป็นสแลนแบบ
เรื่องหลังคานะครับต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า แรกๆเริ่มทีคนที่ไม่เคยเลี้ยงปลาเลยครับ ต้องมีความกังวล เพราะรู้ว่าปลาโดนน้ำฝนเนี่ยค่าน้ำจะต้องเปลี่ยน ก็เลยไม่อยากให้บ่อเนี่ยโดนน้ำฝน ก็เลยมุงเป็นบ่อทดลองแรกๆที่ผมทดลองก็คือเอาเมทัลชีทบังเลย น้ำฝนไม่โดนแน่นอน แต่พอเลี้ยงไปเรื่อยๆ ก็ได้ความรู้มาว่า บ่อปลาเนี่ยต้องโดนแดดบ้าง ให้แดดส่องด้วยให้โปร่งอะครับ ก็ได้ทำการต่อ บ่อข้างล่างเนี่ยครับ6 เมตรเนี่ย ก็ใช้ตัวสแลนขึง ซึ่งเป็นการซับน้ำฝนได้ โดยที่น้ำฝนไม่ลงโดยตรง
ก็ถ้าลงบ้างค่าน้ำเปลี่ยนบ้างเรามีวิธีการจัดการให้มากขึ้น
ลงบ้าง ใช่ใช่ ใช่ครับ เพราะเวลาน้ำฝนลงเนี่ยค่าน้ำขยับอยู่แล้วครับ แต่ว่าพอเลี้ยงด้วยระบบจุลินทรีย์เนี่ยครับ Biofloc เนี่ย ค่าน้ำจะขยับไม่เยอะ เราสามารถควบคุมได้ แต่ในกรณีบางทีค่าน้ำเปลี่ยนเกินค่ามาตรฐานที่ปลาจะต้องอยู่ครับบางทีสูงไปบวกค่าแอมโมเนียที่สูงปลาก็อาจจะตายได้ นะครับ เราก็มีการจัดการถ่ายน้ำทิ้งง่ายๆเลยครับพวกนี้แค่นั้นเอง
20-30%ไม่ได้ถ่ายออกหมด
ใช่ไม่ต้องถ่ายออกหมดครับจ่ายแค่
ระบบเนี้ยมันเป็นระบบ
30%
จุลินทรีย์ช่วย
ใช่ใช่ต้องให้จุลินทรีย์ยังคงค้างอยู่ ด้านในตัวบ่อด้วย ไม่ควรถ่ายหมดนะครับ
เวลาเราปลารุ่นนี้ออกหมด เราต้องเปลี่ยนน้ำ
เราจะต้องพักบ่อก่อนครับ
พักออก
พักบ่อสักอาทิตย์หนึ่ง15 วันก็แล้วแต่
ไอ้น้ำตัวนี้เราก็รดต้นไม้ได้
ก็ใช้ได้เลยครับ ไปใช้ พืชผักโตงามเลย พอที่บ้านผมก็ใช้รดพริก ผักชีอยู่ครับ นะครับ
ก็แล้วก็เรื่องออกซิเจนนะครับพี่
ระบบออกซิเจนใช่ไหมครับ
ใช่ครับระบบ
ระบบออกซิเจนนะครับ ระบบนี้สำคัญมากคือหนึ่งปลาต้องหายใจต้องใช้ออกซิเจนอยู่แล้วสองนะครับจุลินทรีย์ก็ต้องใช้ออกซิเจนนะครับ ต้องเปิดตลอดนะครับ ก็คือตัวปั๊มที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อรีซันนะครับ LP 200นะครับ
เดี๋ยวอันนี้ก็หาให้ดูนะครับเผื่อใครจะสนใจนะครับ
ตัวนี้จะเป็นแรงดัน 4.5 บาร์นะครับ 230 วัตต์
บ่อ6 เมตร
บ่อ 6 เมตรนะครับ ก็เหลือๆเลยครับกำลังเหลือๆนะครับ
ก็ที่เราเห็นตรงนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือๆเลย
เหลือๆครับ
ครับผม
พี่บอยครับออกซิเจนมากน้อยมีผลไหมครับ
มีผลครับหนึ่ง แรกๆเนี่ยครับ ที่ผมลงปลาไซส์ใบมะขามเนี่ย จริงๆไม่ต้องเปิด5หัวก็ได้ครับ เปิดแค่หัวเดียว เราจะเปิดตามความหนาแน่นของปลา ปลายิ่งหนาแน่นเราควรเปิดออกซิเจนให้กระจายทั่ว
ก็คือถ้ามันไม่ไหวมันจะขึ้นลอยหัว
ๆใช่ครับออกซิเจนนี่เดี๋ยวเขาจะลอยขึ้นมาฟ้องเองครับว่าอากาศข้างล่างไม่มีละเริ่มไม่ไหวละ
ตัวนั้นเราต้องอัดให้มัน
เราก็ต้องเพิ่มหัวเนี่ยครับ ให้ออกซิเจนมันเข้าไปแทรกซึม ตามปลาที่เขาเบียดกันนะครับ
แล้วสองตัวนั้นต่างกันยังไงครับ
ด้วยต้องเรียนอย่างนี้ก่อน ตัวนั้นผมไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อมา ด้วยของมาไม่ทันแล้วบ่อเสร็จแล้วปลามาแล้ว เราก็เลยต้องวิ่งไปซื้อตัวนี้มาเพราะของในตลาด ตัวนี้ผมสั่งออนไลน์ แล้วไปวิ่งซื้อในเมืองเลยได้ตัวเนี้ย แรงดันเท่ากัน แต่ว่าราคาจะต่างกัน 2,000
ราคา
ถูกกว่า
ตัวไหนถูกกว่า
เสียงเขาจะดังกว่า
ถูกกว่าเสียงดังกว่า
เสียงดังกว่าที่แตกต่างคือเสียงดังแต่แรงดันเหมือนกัน แต่ถ้าใครทนเสียงดังได้ก็ซื้อตัวนั้นก็ได้ประหยัดทุนต้นทุน
ตัว ไม่ต่างกัน
ตัวนั้นราคาจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่า
อ๋อก็คือถ้าใครมีข้อจำกัดเรื่องไม่ต้องการเสียงก็เป็นตัวสีเขียว
อ่า
ถ้าใครทนเสียงดังได้ก็ถูกกว่า
อ่า
2,000 บาท
ใช่ save ได้2,000ครับซื้อเสียงซื้อเสียง
อ๋อ
ซื้อเสียงนะ
พันนี่ก็ 6,000 เนี่ยแหละครับ
ตัวนี้เสียงดังกว่า
ใช่
ครับ
นี่จะเงียบเลย ไม่รำคาญหัวนั้นโอ้โหอยู่ข้างบนไม่ได้ผมต้องย้ายลงมาข้างล่าง
อ๋อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ผมซื้อตอนนั้นกดมาอยู่ ใน Lazada นะครับอยู่ 6,500
1,500
แต่ณตอนนี้เห็นบางโปรจัดอยู่ 5,800 แล้วแต่เวลานะครับ แล้วแต่ใครเก็บคูปองได้ไม่ได้ นะครับลองไปช็อปดู
ตัวนี้คือเปิด ได้24 ชั่วโมงเลย
เปิดตลอดไม่มีวันหยุดราชการนะครับ
ใช่เคยใช้อยู่ แล้วก็ หลักการที่ทำไงครับก็คือต่อเข้าท่อ PVC เลย
ก็เบื้องต้นก่อนหน้านี้ที่เป็น PVC ครับ เราก็ต่อจากสายยางปกตินะครับแล้วก็ใช้3ทางครับ แยกออกซ้ายขวาแล้วก็ลงบ่อเลยก็ได้ นะครับอันนี้คือแบบง่ายๆเลยแต่พอเรา ดูความว่าถ้ามันสายระยงระยางไปมันไม่เรียบร้อยเราก็ทำเป็นแบบนี้ครับ ใช้แค่ PVC เส้นละ3เมตรดัดโค้งมันโค้งแบบบางนะครับเอาเข้าโค้งมันจะดัดง่ายแต่ถ้าซื้อแบบแข็งมามันดัดไม่เข้านะครับต้องบอกเขาว่าเกรดดีแต่ว่าเลือกชนิดบาง แบบบางนะครับ มันจะดัดง่ายแล้วก็มาวางข้อต่อ3ทางกับวาล์วปิดเปิด ต่อง่ายเลยครับ
ได้เหมือนกัน
ด้วยตัวอันนี้เพิ่งลงหัวใหม่นะครับเขาพูดง่ายว่า ตัวเศษขี้ปลาอาจจะลงไม่ไปอุดตันได้ไม่เยอะเท่ากับตัวที่ใช้งานมาแล้ว
อ๋อ
เพราะพวกนี้ครับมันสามารถอุดตันได้
หัวทรายอ่ะ
เดี๋ยวผมดึงให้ดูครับมันจะเป็นหัว Air Fox ที่เป็นก้านนะครับ นี่ฮะ
อ๋อเป็นแบบนี้
ตัวนี้เป็นแบบจัมโบ้เลยใหญ่สุดแล้ว8ทิศทางนะครับ
อ๋อ
นี่ฮะ
คือตัวที่เราต้องใส่ด้วย
ใช่
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้หัวนี้อยู่ประมาณ550หรือว่า515 บาทแล้วแต่ คูปองที่เรา
แบบมันออกตัวนี้เนาะ
เนี่ยฮะเขาจะเนี่ยขี้ปลาเขาจะไปคาไว้นะมันสามารถอุดตันได้
แล้วเราทำไงครับเราเปลี่ยนเลย
มันสามารถถอดตัวนี้เปลี่ยนได้
เปลี่ยน
เราซื้อตัวเส้นเนี่ยครับ ดึงออกได้แล้วก็เปลี่ยนเสียบ นะครับ
ก็จะเป็นคู่นะ
ใช่ครับ
อ๋อพอนานๆถ้าเราไม่นี่มันก็จะไม่ฟู่เยอะ
ใช่ครับ ก็อยู่ที่เราประยุกต์ใช้เลยครับ อันนี้จะเป็นท่อน้ำออกด้านข้างผมจะไม่ใช้เป็นสะดือบ่อ
ครับ
ก็คือใช้พื้นที่ลาดเอียงด้านในแล้วก็น้ำก็จะมาออยู่นี้ก็เปิด ออกได้เลยก็เดี๋ยวลองเปิดดูก็ได้มันก็จะแรงๆมันจะมีเศษขี้ปลาดำๆอยู่นะครับ ทำไมใกล้ชุดแรกมันจะออกดำหน่อยก็คือนะขี้ปลาที่คาอยู่ นี่ฮะ แล้วมันจะเริ่มใสแล้ว
แต่ จากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ก็คือว่าทางเราก็ลองดมนะครับ
ครับ
น้ำนี่สีจะแบบ
คุณเลย
สีน้ำตาลเลยครับสีขุ่นน้ำตาลเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เวลาเราเอาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันจะใสนะครับใช่ไหมครับพี่บอย
ครับต้องดมว่ามันกินเปล่าฮะ
ใช่แล้วก็ ต้องบอกนะครับว่ากลิ่นไม่มีเลย ทีนี้ต้องถาม พี่บอยที่มีประสบการณ์เลี้ยงนะครับ ถ้าไม่มีระบบแบบนี้กับจุลินทรีย์กลิ่นเป็นไงครับถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีจุลินทรีย์เข้ามาช่วย
การเติมอากาศจุลินทรีย์แบบนี้นี่เหม็น
จะมีการเหม็นเกิดขึ้นและเราต้องถ่ายน้ำบ่อย นั่นเองครับ
เรื่องนั้นพี่บอยก็เคยทำมาแล้วเหมือนกัน
เคยเจอมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับ
แล้วมันเหนื่อยแล้วก็ปลาอาจจะเกิดโรคได้เวลาถ่ายน้ำบ่อยบ่อยขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่าเชื้อโรคมันเข้ามาเมื่อไหร่ แล้วทำให้กับปลาเกิดโรคแล้วเราก็ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อเขา
คือว่าตอนนี้อย่าง บ่อนี้พี่บอยบอกว่าเลี้ยงมา3 เดือนแล้วนะครับ
บ่อนี้3 เดือน
เปลี่ยนน้ำไป
ครั้งเดียว
เดียว
ครับ
เปลี่ยนตอน
เพิ่งจะเปลี่ยนไปตอนฝนตกเนี่ย ครับแต่แค่ถ่ายแค่ครึ่งเดียวนะไม่ทั้งหมดนะครับ
ก็ ประหยัดน้ำแน่นอน
ประหยัดน้ำ
ประหยัด
ไม่ใช่ว่ามองเห็นบ่อใหญ่แล้วอุ้ยน้ำมันเยอะฉันเสียค่าน้ำเยอะแน่เลยน้ำไม่ต้องถ่ายเติมแค่ครั้งแรกและดูแลคุณภาพน้ำได้ดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนระยะรอบการเลี้ยง1รอบนะ
ปลา เลยครับ
เดี๋ยวตักโชว์เดี๋ยวตักโชว์ฮะเดี๋ยวเอาสวิงสักครู่เดี๋ยวตักโชว์เลย เดี๋ยวบ่อนี้นะ ก็จะประมาณนี้อันนี้อ่ะ ไปสวิงผมตักบ่อยมันอ่อนเนี่ย
นี่ครับ
อาจจะโตไม่เท่ากันนะครับ
เรียบร้อยแล้วเราก็ได้แล้ว ครับไซส์นี้ถ้าหิวมากก็ทอดกินทั้งก้างนะครับได้เลย
<laughs> ได้เลย ประมาณนี้นะ
ก็รุ่นเดียวกันเหรอครับพี่
รุ่นเดียวกับบ่อนู้นครับ แต่เห็นไหมบางทีเขาโตไม่เท่ากันตัวกินเก่งก็จะกินก่อนเลย
ครับ
อันนี้มันจะเป็นที่มาของการคัดไซส์ในอนาคต
อ๋อแต่ตอนนี้พี่ยังไม่ได้
ยังไม่คัดครับเพราะว่าเดี๋ยวจะคัดประมาณสัก4 เดือน ค่อยคัดอันนี้ปล่อยเขากินไปก่อน เพราะว่าจะต้องอัตราความหนาแน่นเขาจะเกิดขึ้นพอแน่นมากๆนะครับปลามันก็จะไม่ค่อยกินไม่ค่อยโตกันละ
ตอนนี้นี่พี่บอยไม่ได้คิดจะเลี้ยงปลาชนิดอื่นปลาดุก มีไหมโปรเจกต์
มีครับ อันนี้เป็นบ่อทดลองทั้งหมดเลยที่ผมทดลองว่า ปลาต่อไปจะเป็นปลาอะไร แล้วทำไมต้องเป็นปลานิลหรือปลาทับทิมก่อน
ครับ
เพราะปลา ชนิดเนี้ยต้นทุนต่ำ แล้วก็ การเจริญเติบโตดีไม่อ่อนแอ เลี้ยงง่ายขายง่ายคนกินนิยมกินเป็นปลาที่ออกตลาดง่ายก่อน แต่ทีเนี้ยพอหมดชุดเนี้ยครับผมก็จะเริ่มเป็นปลาที่มีมูลค่าสูงกว่านี้ ซึ่งอาจจะเป็นปลาชะโอน
โอน
ประเภทเนื้ออ่อน
ครับ
ที่กำลังเริ่มผลิตกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ปลาสังขวาสอันนี้สังขวาสก็เราอาจจะโดนออเดอร์มาให้เลี้ยงได้แล้วเขาจะรับหมดยกเลยอันนี้เราอาจจะไม่ต้องมานั่งแปรรูปแล้วเราก็แพ็คให้เขาไปเลย
ปลาสังขวานี่เป็นปล ประเภทไหนครับเนื้ออ่อนนะครับ
จริงๆ
เพิ่งเคยได้ยิน
คล้ายๆกันเป็นสังวาสส่วนใหญ่จะอยู่ทางชัยนาทเป็นปลาจะไม่มีการเพาะลูกพันธุ์ขาย
อ๋อฮะ
ซึ่งตอนนี้ผมกำลังหาลูกพันธุ์อยู่
อ๋อ
ซึ่งหายากมาก
เป็นปลาแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยครับ
ใช่เป็นแม่น้ำที่อยู่ทางภาคทางชัยนาทอุทัยพวกนี้ครับ ครับ
โอเคแล้วก็ เรื่อง หลังคานี่ก็ประมาณนี้เนาะก็คือสแลนใช้ความหนาเท่าไหร่ครับ
หนาที่สุดเท่าที่หนาได้เลยตอนนี้คือสุดเลย 80%
ทำไมต้อง 80% ครับ
มันกรองแสงได้ครับแสงอาจจะลงไม่เยอะหรือว่าแรงซับทุกอย่างความหนา
ดูแลน้ำฝนด้วย
ใช่ใช่
ตอนนี้ในบ่อนี้ บ่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เมตร
6 เมตร
จำนวน 4 บ่อ
4 บ่อ
ทางเรารบกวนถามได้ไหมครับว่า ใช้เงินไปเท่าไหร่ ทำ
ต้นทุนการผลิตจริงๆไม่เกิน 25,000 บาทรวมระบบปั๊มอากาศทั้งหมดที่เห็นนะครับ
ต่อบ่อ
ต่อบ่อไม่เกินนะครับต้องใช้คำว่าไม่เกิน แล้วก็เอาปลามาลงได้เลย
อย่างโรงนี้ถ้ารวมเทพื้นทำหลังคาทำอะไรด้วยนี่ เป็นเงินประมาณเท่าไหร่
เอาแค่บ่อก็ประมาณ100,000ละถ้าตีซะ25,000แล้วกันกลมๆเลยฮะ4 บ่อก็100,000ข้างบนอีกสองบ่อ ผมลงทุนไปประมาณทั้งหมดลองผิดลองถูกด้วยนะ
ครับ
200,000แล้วกันครับ
ประมาณ 200,000
ที่ผมลองผิดลองถูกมานะ
ครับ ก็คือจะมีพื้น
พื้นด้วย ใช่
อันนี้คือจ้างช่างเลยเนาะ
ช่างแถวนี้นะครับช่างบ้านๆแถวนี้ทำกันเอง
ครับก็คือเทพื้น
ใช่ครับแต่จริงๆไม่ถึงหรอกครับ ด้วยถ้าทำถูกต้อง ไม่ถึง200,000ก็
ที่พี่บอยทำผิดพลาดตรงไหนครับ
ผิดพลาดก็คือวัสดุที่เราซื้อมาแรกๆเนี่ยอาจจะซื้อผิดซื้อถูกตัวเชื่อมตัวกาวต้องใช้ซิลิโคนเปล่าเราก็ซื้อซิลิโคนมาอัดไม่อยู่เราก็เปลี่ยน
ก็ นี้รบกวนเราเจาะตรงนี้หน่อยผมเห็นสีดำๆครับพี่
อ่า
มันยังไงครับมันไม่ใช่ซิลิโคน
ก็เนี่ยแหละครับก็คือตัวที่บอกก็คือ
ครับ
บางท่านหลายท่านก็จะวิ่งมาดูตรงนี้ว่า ทำยังไงให้มันอยู่ นะครับวิธีการ
เพราะ ว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยมันน้ำมันจะเข้าตรงรอยต่อนี้เนาะ
ถูกต้องครับหนึ่งวิธีแรกเลยก็คือพอหลังจากเราฉาบข้างล่างแล้วครับมันจะต้องมีการยิงประกบน็อตอยู่แล้ว
ครับ ครับ
มันเพื่อให้มันเป็นวงกลมยึดไว้
ครับ
โดยการถ้าจะยึดกับตัวนี้มันไม่มีตัวผู้รองรับเราก็ต้องใช้ไม้หน้าสามตัวนี้ครับมาเป็นรองรับเป็นตัวเมียแทนเราใช้ตัวผู้นะครับยิงจากด้านในออกมาเพื่อให้ยึดกับไม้หน้าสาม พอยึดแล้วเนี่ยช่วงรอยประกบเราต้องยิงสนิทนะครับ ช่วงที่กำลังจะซ้อนกันเนี่ยครับเราใช้กาวติดโลหะที่เป็น AB ผสมกันถ้าเราเคยเห็น ก็เรียกกาวแต่ละที่จะเรียกไม่เหมือนกันต้องคอยผสมแล้วเขาจะแห้งเร็วเราก็มา ช่วงที่กำลังจะประกบเนี่ยเราทาเลย ทารอไว้เลยแล้วก็ยิงน็อตปั๊บเข้าไปเลย
หมายถึงทาก่อน
เขาจะ ทาระหว่างที่จะซ้อนกันเนี่ยมันจะมีช่องอยู่เราแต้มเข้าไปเลยครับ ที่เราคิดว่าเป็นรอยรั่วนะครับรอยซึมแต้มไปเลยผสมแล้วแต้มแต้มอัดอัดอัดออกไป แล้วก็ยิงน็อต นะครับพอเขาแห้งปั๊บเราก็ตามด้วยสีดำๆเป็นยางมะตอยชนิดหยอดร่องนะครับ
เท่ากับมีวัสดุมีสอง
3น็อตยิง กาวโลหะแล้วก็ยางมะตอย
อย่าง
ที่ต้องมายิงยึดตัวนี้
เพื่อที่จะทำให้น้ำมันไม่
ไม่รั่วไม่ซึม
อ๋อพี่บอยทำแค่ตรงนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
รอยต่อ
รอยต่อ
ส่วนแล้วตรง
นี่ที่มันเกินมาเนี่ยไม่ต้องครับเอาด้านในนะครับที่มัน
ที่มันตรงเป็นน็อต
ใช่ครับไม่ต้องยิงสองตัวนะครับตัวเดียวก็อยู่ถ้าสังเกตบ่อบนเนี่ยบ่อทดสอบเนี่ยผมจะยิงเสาสองอันนั่นคือเรากันล็อกไว้ว่ากลัวมันแตก
ติดกัน
แต่จริงๆแล้วล็อกตัวเดียวด้านล่างเราไปทำตัวเดียวมันจะมีความแตกต่างกัน แต่ตัวฐานนะครับแล้วแต่บางท่านอาจจะมีวิศวกรดีๆ
ครับ
หรือผู้รับเหมาดีๆเนี่ยอาจจะทำได้สูงกว่านี้
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องใช้ในการต่อซ้อนขึ้นมานะครับการต่อซ้อนขึ้นมาของแผ่นเมทัลชีทเนี่ย อาจจะมี ความเสี่ยงในการแตก
ครับ
บางทีอาจจะรอยต่อพวกนี้
ครับ
ต่อไม่สนิทซึมได้
แล้ว ไอ ปลานี่เขา กระโดดไหมครับ
โดดครับ โดดครับก็คืออย่างที่เห็นที่มาบางทีก็โดดขึ้นโดดมีโดดออกครับเดือนหนึ่งจะโดดสักตัวหนึ่ง
อ๋อเยอะน้ำเราก็ต้องใส่อยู่ระดับแค่นี้
แต่ไม่เยอะแต่ ใช่ผมหลายท่านถามว่าใส่ขนาดนี้ปลาไม่โดดออกหรอพี่โดดครับแต่โดดไม่เยอะ ตัวที่เขาคิดสั้นนะครับเขาจะไปละเขาบอกเขาอิ่มแล้วมีแรงแล้วเขาโดดเลย
อันนี้เป็น
<laughs> ขี้ปลาครับ
ถ้าเราเห็นอยู่มันจะเป็น
นี่เป็นขี้ปลานะครับ
ซึ่ง
ที่เรามีความกังวลว่ามันจะต้องไปกองอยู่กับพื้น
ครับ
แต่ที่ไหนได้นะครับเดี๋ยวตัวฟอกที่เป็นฟุ้งๆนะครับฟอกคือตัวระบบไวฟอกเป็น
ตอนนี้มัน
เขาเรียกฟอกนะครับตัวที่ขุ่นๆเนี่ยครับ
ต้องดูตรงเงามือนะครับเราจะเห็น
เป็นฟุ้งๆอยู่นะฮะนั่นเขาเรียกว่าฟอกนะครับเขาจะไปช่วยย่อยสลายขี้ปลาพวกนี้ครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเขาจะไปย่อยนะค่อยๆย่อยเหมือนเขาเรียกว่า
ครับไป
น้ำกรดในกระเพาะแล้วกัน
ครับที่ดูในคลิปอยู่นะครับเราดูตรงเงามือนะครับ เราจะเห็นเป็น
ฟุ้งๆนะครับ
ฟุ้งๆแล้วก็เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นเนาะก็คือไอตัวปลาแบบเนี้ย มันก็จะกลายเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะจุลินทรีย์เขาจะช่วยย่อยสลาย
ตัวฟอกที่ ย่อยปั๊บมันจะเป็นตะกอนอีกทีหนึ่งแล้วตัวตะกอนเนี่ยมันจะลอยน้ำอยู่เป็นโปรตีนเสริม
โปรตีนเสริม
ใช่ครับ
ก็อันนั้นเดี๋ยวเราก็จะมี เรื่องของการทำจุลินทรีย์อีก
ครับ
แต่นี้ก็คือว่าโครงสร้างนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็คือวัสดุที่ใช้ทำ
ใช่ใช่
แล้วก็ในเรื่องของปั๊มนะครับ
เครื่องสำรองไฟ
แล้วก็ อ่ะ เครื่องสำรอง
ก็ถ้าไฟมันดับนะพี่เนาะ
ก็คือระบบบ่อพวกนี้ครับมันต้องอาศัยออกซิเจนตลอดเวลา ฉะนั้นกระแสไฟก็ต้องมีตลอดเวลาให้เขานะครับไม่ควรขาดได้เต็มที่ก็ชั่วโมงเดียว ก็ต้องทำการเติมไฟให้เขานะครับอย่างบ่อเราก็จะมี เครื่องปั่นไฟสำรองหรือบางท่านมีทุนหน่อยติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปเลย ซึ่งของผมก็เพิ่งติดตั้งเมื่อวานนี้เองโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมขึ้นมา คือทุกปัญหาเราปิดให้หมด ตรงไหนมีปัญหาเราปิดเลย
ก็คือเพื่อที่จะ ลดปัจจัยเสี่ยงทุกอย่างเลยซึ่งจริงๆแล้วมันควบคุมได้
ใช่ครับ ควบคุมได้
ด้วยการลงทุนเรื่องพวกนี้
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็จะ อยู่กับระบบของเราไปยาวๆเลย
ใช่ครับไม่ใช่ว่าเราลงทุนแล้วมันจะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวมันอยู่ได้ยาว จนอายุการใช้งานนะครับ
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับ งบประมาณนะครับอยู่ที่เราประยุกต์ใช้อาจจะไม่ต้องทำตามผมเป๊ะก็ได้สามารถประยุกต์ได้ดีกว่านี้ก็ได้ หรือว่าทุนไม่ถึงผมหรือว่าทำน้อยกว่านี้ก็ได้ ทุกอย่างมิกได้ครับไม่จำเป็นต้อง ตามผมไป100%นะ
ก็ ก่อนที่เราจะจบเรื่องโครงสร้างเนาะก็คือต้องเกริ่นสักเล็กน้อยว่าทางทีมงานของเชียงดาวการทุเรียนเนี่ยก็ไปดูอยู่สองที่มาแล้วพี่บอยนะครับคือเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงเหมือนกัน
ใช่ครับ
ได้มาประมาณ6 เดือน
6 เดือน
แต่ที่ตรงนี้ที่เราดูก็คือมันก็เป็นระบบที่ค่อนข้างนิ่งแล้วเนาะทั้งในเรื่องของ โครงสร้างก็ไม่มีปัญหาเนาะน้ำไม่รั่วซึม บ่อก็รับแรงดันน้ำได้เนาะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือปลาก็โอเคดีอยู่ได้ครับ แล้วก็ทีเนี้ย เราอยากเสริมนิดนึงว่าสำหรับใครที่คิดจะเลี้ยงก็ใช้หลักการเดียวกับพี่บอยได้เนาะ
ใช้ได้ครับ
ก็คือบ่อของพี่บอยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ ไม่ซับซ้อนเนาะ
ไม่ซับซ้อนเลย
ไม่ซับซ้อนแล้วก็คืองบที่เราจะต้องลงทุนมันก็เป็นสิ่งที่มันจะอยู่ไปตลอดเนาะแล้วก็ถ้าใครคิดจะทำนะครับก็ ไม่ยากไม่ซับซ้อน ระบบก็มี พื้นเทพื้นแล้วก็มีเมทัลชีท แล้วก็มี
ปั๊มออกซิเจน
ปั๊ม ใช่
ระบบจ่ายอากาศ
จ่ายอากาศแค่นี้เองนะครับก็เริ่มต้นได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ก็ อาจจะใช้เงิน
ประมาณหนึ่ง
ประมาณนึงแต่ว่าก็ได้ผลแบบนี้นะครับอย่างบ่อนี้ก็มีปลาจำนวน
<laughs> 1,500 ตัว
อันนี้จะอยู่ไปจนโตเลยนะครับ
บ่อนี้ผมตั้งใจอยู่ประมาณสัก3 ตัวโล
3 ตัวโล
ผมก็จะแปรรูปแดดเดียวละ
ก็คือจะเลี้ยงจนถึงไซส์3ตัวโล
ใช่ครับ
โอเคก็6 เมตรนะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง6 เมตร 1,500 ตัวปลานิลนะครับ ก็โอเคเลยครับตามนี้เรื่องโครงสร้างนะครับเราขอจบเรื่องโครงสร้างไว้เท่านี้ก่อนนะครับ